สวัสดีครับทุกๆคน มาพบกับผมบีพัศรุตอีกแล้วนะครับทุกๆคน วันนี้ผมก็จะเอารุ่นรถนะครับ ที่ทุกๆคน อาจจะชอบนะครับ แล้วก็ ทุกคนที่มองหา รถ7ที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ที่สมรรถนะ เป็นเยี่ยมนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็จะเอารุ่นรถนะครับ เป็นรุ่นรถ Fortuner นะครับ 2.4 Leader G นะครับ จะมาแนะนำทุกๆคนให้พอทราบคร่าวๆนะครับ กับรถคันนี้นะครับ รถราคาคันนี้นะครับ Leader G นะครับ อยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เรา ใครทุกๆคนนะครับ ที่จะเน้นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.89% นะครับ แต่ดาวน์ที่ 25% ผ่อนที่ 48 งวดนะครับ หรือว่าแล้วก็จะมีส่วนลดของดอกเบี้ยอยู่นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเกิด รู้ทุกๆคนจ่ายค่างวดงวดแรกนะครับ 1 งวดนะครับ ดอกเบี้ยลดไปอีก 10 ตังค์นะครับ หรือนะครับทุกๆคนมี รถนะครับในครอบครอง 2 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ อายุงาน 2 ปีขึ้นไปนะครับ ดอกเบี้ยจะลดอีก 0.15% นะครับ ก็จะทำให้ค่างวดเราลดลงนะครับ แต่ที่สำคัญเราต้องดาวน์ที่ 25% นะครับ ผ่อนที่ 48 งวดนะครับทุกคน ทางเราก็จะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็จะจัดโปรอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ผ่อนยาวสุดเลยนะครับที่ 84 งวดนะครับ ดาวน์เริ่มต้น 79,000 บาทนะครับ ทุกคนถ้าทุกคนสนใจก็สามารถทัก inbox มาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะช่องทาง LINE นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ หรือช่องทางอื่นๆนะครับ ที่ติดต่อผมได้นะครับ หรือเบอร์โทร 094-262-8994 นะครับ ผมบีพัศรุตนะครับ ทักมาได้เลยครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ